สุขสันต์วันสงกรานต์ด้วยนะครับ ใครที่กำลังดูช่องนัทปิ่นโตอยู่นะ เดินทางกลับบ้านหรือว่าออกไปเล่นน้ำใดๆก็ตาม ขอให้ดูแลตัวเองให้ดีนะครับ เดินทางปลอดภัย เล่นน้ำด้วยความไม่ประมาท เมาไม่ขับ แล้วก็กลับมาเจอกันหลังจากจบเทศกาลด้วยความปลอดภัยทุกคนเลยนะครับ พูดถึงเทศกาลแล้วพี่นัทก็เลยหาเกมแนวเทศกาลมาเล่นให้ดู เกมนี้ครับชื่อว่า Klaws เป็นปีใหม่เหมือนกัน แต่เป็นปีใหม่เมืองนอก นี่ดองมาตั้งแต่คริสต์มาส เกมนี้เป็นเกมสยองขวัญในช่วงหิมะตกในวันคริสต์มาสอีฟครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่า แต่บอกได้เลยว่าหน้าตาน่ากลัวและหลอนมากๆแน่นอน เป็นแนวแบบ footage วิดีโอ สมจริงอะไรประมาณนี้ tracking อะไรวะเนี่ย ปกติจะใช้คำว่า loading นะ เกมนี้ใช้คำว่า tracking นะครับ วิธีการเล่นครับ เรากดชิปเพื่อวิ่งเร็ว เราจะวิ่งได้ไม่นานหรอก เพราะเราจะเหนื่อย เพราะฉะนั้นใช้ให้มันฉลาดฉลาดเข้าล่ะ กด space เพื่อกระโดด บางทีต้องกระโดดข้ามแอ่งน้ำบ้าง ซึ่งการกระโดดก็ใช้ stamina เหมือนกัน กด F เพื่อเปิดไฟ การเปิดไฟในความมืด อาจจะทำให้เราเห็นแสงสว่าง หรือจุดที่น่าสนใจได้ อ๋อไม่ใช่ เขาบอกว่าถ้าปิดไฟอาจจะเห็นแสงบางอย่างในความมืดได้ อ๋อ โอเค โอเค ไงอีก คลิกขวาเพื่อซูม ว่าแต่เราต้องทำอะไรในเกมนี้เนี่ย พอกูปิดไฟกูก็ไม่เห็นอะไรอีกเลย อ่ะ เดินไปที่ต้นไม้ก่อน ต้นคริสต์มาสครับ หาของตกแต่งต้นคริสต์มาสแล้วเอากลับมาที่นี่ ผมว่าเป็นเกมแนวคล้ายๆ Slender Man อะไรเงี้ยทุกคน Follow the moon to get back ถ้าอยากกลับมาที่นี่ให้เดินตามหาพระจันทร์นะครับ เหรอ 0/6 มีของ6ชิ้นเหรอ โอเค นี่แปลว่าเราต้องออกไปทางนี้นี่ ในป่ารกร้างกว้างใหญ่แห่งนี้ เหี้ยวะเนี่ย มีเสียงแปลกๆด้วย ลองปิดไฟในความมืดเพื่อหาอะไรสักอย่าง ผมเดินไปตามทาง จะเรียกว่าตามทางไหมก็ไม่เชิง โดดข้าม อึ๊บ ลองปิดไฟดู กูก็ยังไม่เห็นอะไร เห็นแต่พระจันทร์ เดินเข้าไปในความมืด 6 ชิ้นเลยนะ ในป่าเนี่ยนะ เฮ้ย มีแสงตรงนั้น อะไรอ่ะ พอปิดไฟแล้วจะเห็นบางอย่างจริงด้วย นี่ไง แสงสีเหลือง แสงสีเขียว นั่นคือ แต่ว่ามันมีปุ่มวิ่งด้วยนะ มันบอกว่าให้ใช้ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ เก็บได้ไหมอ่ะ เก็บไม่ได้นี่หว่า ไปทางนั้นดีกว่า แสงสีเขียวนั่น แสงเหนือ โคตรสว่าง ผมว่าเราต้องหาแสงพวกนี้แหละเพราะว่า มันคือ ของตกแต่งคริสต์มาสครับแล้วเสียงเดินในหิมะนี่แบบเหมือนจริงมากนะ สว่างโล่เลยอะไรอ่ะนี่ไงของชิ้นแรก เก็บปุ่มวิ่งไว้ให้ดีเพราะกูไม่รู้ว่าจะมีตัวเหี้ยอะไรหรือเปล่า คงไม่ปล่อยให้กูเก็บง่ายๆหรอกมั้ง เก็บแล้วไฟจะดับนะครับ เอาของกลับไปที่ต้นไม้ ชิ้นเดียวแล้วกลับเลยเหรอ ไม่เก็บเพิ่มเหรอ ไปต่อไหมล่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย นี่อะไรวะ จอซ่า อะไรอ่ะ มีตัวแน่เลยไม่รู้ตัวอะไร ไอ้เฮียซ่าน เฮ้ยอะไรวะ เฮีย กูว่าแล้ว แม่งมีตัวจริงด้วยเอาใหม่ อุ้ยแล้ว6ชิ้นจะบ้ากูจะเครซี่เมื่อกี้กูยังไม่ได้สักชิ้นเลย อุ้ยอันนี้อยู่ใกล้จังเลยอ่ะ อันนี้อยู่ใกล้จังเลย โอ้เริ่มใหม่หมดเลยด้วยนะถ้าตายอ่ะ แล้วเหมือนฉากจะ random generate นะเนี่ย เอากลับมาใส่ต้นไม้ดิ นี่ไง ได้แล้ว1ขาดอีก5บนเส้นทางที่มืดมิดนี่กูจะ เหมือนจอซ่าเลยทุกคน มาจากไหนวะ นั่นมันอะ ซ่อนได้ไหมอะ ไปตามแม่น้ำมืดๆนี้แล้วกันไอ้เหี้ย ต้องปิดไฟบ่อยๆนะเพื่อหาแสง รอ โดดข้ามมาฝั่งนี้ก่อนไอ้เหี้ยแม่งอยู่ฝั่งนั้นแน่นอน ตรงนั้นมีของแน่นอนครับจุดเขียวๆอ่ะ อยากไปเอาจังเลย แต่ก่อนจะไปเอาเนี่ยขอแวะไปที่อื่นก่อน ผมเชื่อว่าที่อื่นก็มีครับมีตั้ง6อันเนี่ย เราไปจุดที่ไม่เสี่ยงกันดีกว่า พระจันทร์แล้วเนี่ย ป่ามึงใหญ่ไปป่ะ ตรงนั้นมีของแน่ๆ เดี๋ยวก่อนนะเหมือนกูกลับมาต้นคริสต์มาสเลยไอ้เฮียเอ้ยผิดทางอ่ะเนี่ยซึมเศร้าแล้วแต่เหมือนเราจะเจอ2ชิ้นแล้วนะ2กับ3มาพอจะรู้แหล่งแล้ว แต่ต้องพยายามหลบ ซานต้าให้ได้มันคือซานต้าผีครับ นั่นแหละคือทาง ไอ้เหี้ยถามจริง อยู่แถวนี้เหรอ นั่นไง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  มันเดินเข้าไปตรงนั้นครับ เราต้องรู้ระยะทำการก่อนว่า เราเข้าใกล้มันได้มากน้อยแค่ไหน โคตรไกลเลยเหี้ย จะวิ่งกลับไปทางนู้นเลยนะครับเพราะว่า ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ มันเดินสวนไปอีกทางหนึ่งอยู่ ต้นไม้อยู่นั่น สู้เขา วิ่งได้เยอะอยู่นะ แม่งมีเสียงแปลกๆอ่ะ เหมือนใครเป่าเฮียไม่รู้2แล้ว2/6เลยว่ะเฮียแค่เห็นก็เศร้าแล้ว เฮ้ยเชี่ยเอาตกเหวตายด้วยเหรอโอ้โหหัวใจคนมีกระโดดไม่ได้สูงเลยนะ ไอ้เฮีย เฉยผมนี่ท้อแท้ขึ้นมาเลยครับ เราจะวิ่งนะฮะวิ่งให้มากขึ้น โอ้แล้วสีเขียวมันเคลื่อนไปตรงนู้นไง มันจะวาร์ปไปเรื่อยๆครับ เฮียมาแล้ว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  เหวเนี่ย เชี่ยแม่งตามไม่เลิกเลยว่ะ กูจะหลุดพ้นจากซานต้าได้ต้องวิ่งกลับมาต้นไม้เหรอเนี่ย แสงสีเขียวอยู่ไหนเนี่ย ชีวิต ใครเห็นแสงสีเขียวบ้าง โอ้นั่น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 เห็นแล้ว ตรงนั้นครับ ขอแค่มีสตามิน่าพอ เราจะวิ่งกลับไปที่ต้นไม้ได้ กูสาวแล้ว พระจันทร์อยู่ไหนวะ ยังไงต้นไม้ ฉันจะไม่ยอมตกก้อนหินตายอีก สองต้นโอเค สีเขียวอยู่นู่นครับ เรากลับมาที่จุดคล้ายๆจุดเดิมแล้วแต่รอบนี้จะไม่ตกหินตาย ใกล้มากอันนี้ใกล้มาก แค่อยากรู้ว่าซานต้ามันมาตรงต้นไม้ได้หรือเปล่าแค่แหละ เพราะเราเข้าใจว่ามันมาไม่ได้ไงถ้ามันมาได้นี่คือ แสงสีเขียวไปทางไหนต่อฮะ ว่ามันต้องอยู่แถวนู้นแน่เลย ไม่มีวี่แววเลย แสงสีเขียว แล้วมันก็มีเสียงแปลกๆนั่นไงอย่าบอกว่าที่เดิมอ่ะ ไอ้เหี้ยแสงมันหายไปไหนแล้ววะ มันอยู่ทางนู้นนะเว้ย ขึ้นได้ไหมอ่ะ กูตกอีก ตรงนั้นครับ ไกลจังเลย เชี่ยโคตรไกลเลย ขากลับดีๆ จำทางได้ไหมนะ สัตว์ เสียงแม่งเล้าหรือด้วยดิ เนี่ยกูต้องไปทางไหนเนี่ย พระจันทร์อยู่นั่น ตันมะเนี่ย พระจันทร์อยู่ไหน เย้ยทางกลับอยู่ไหนเนี่ย นั่นไง เอ้ยเดินดีๆ ถึงแล้ว เฮียไกลมาก 4อีกแค่2 อันเอง ไม่มีแสงสีเขียวใกล้ๆนี้เลยอุ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง ไม่ไกลไม่ไกล นิดเดียวนิดเดียว กูจะแต่งต้นไม้ให้ครบแล้วกูจะไปจากที่นี่ เก็บ stamina ไว้ก่อน โอ้เสียงมันซ่าอย่างเงี้ย ไปหาต้นไม้ไปหาต้นไม้ อีกอันเดียวกูจะไปจากเกมนี้ แค่นี้เอง ไกลมาก ล่อกูปะเนี่ย ไปเลย อึ๊บ และ ต้นคริสต์มาสก็เสร็จสมบูรณ์ ไปเลยดวงดาวแห่งความหวัง เอาเชี่ย เอาทำไมอะ ช่วยด้วยซานต้า จบเทป เมื่อกี้มันวิ่งมาหาเรานะ จบด้วยเวลา 11 นาที นี่เป็น new สถิติ new best time จบเรียบร้อย โอ้เป็นเกมเหมือนเกม arcade สยองขวัญ แต่ก็ทำอะไรพี่ไม่ได้ พี่เสียตัวให้มันไปแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ พี่โดนมันลูบคมไปแค่ครั้งเดียวเท่านั้นสำหรับซานต้า หลังจากนั้นมันก็ไม่ได้เจอตัวพี่อีกเลย เนี่ยวะซานต้า ขอดูหน้ามึงชัดๆอีกทีได้ปะกูรู้สึกว่ากูยังโดนหลอกไม่คุ้มค่าตัวเกมเลยเนี่ย ก่อนจากกันไปเราไปดูหน้าซานต้ากันว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง สัญญาณมันแรงขึ้น แกอยู่ไหนเนี่ยซานต้า นี่ไง โอ้ มันเป็นผีอ้วนๆอ่ะมันวิ่งเร็วอยู่นะผมวิ่งหนีมันทันได้ไงวะเมื่อกี้นี้วิ่งหรือผมหันหลังวิ่งไม่รู้นะแต่ว่ามันวิ่งเร็วมากนะเมื่อกี้เราวิ่งแล้วเรากระโดดด้วยครับกระโดดข้ามแม่น้ำอะไรเงี้ยมันก็เลยตามไม่ทันอะไรเงี้ยก็จบเรียบร้อยสำหรับเกม Klaws ครับเป็นเกมสั้นๆที่เหมาะกับการเล่นในวันเทศกาลแบบนี้สงกรานต์บ้านเราก็คือหิมะบ้านเขานั่นเองและนี่คือหน้าตาของซานต้าที่เราได้เห็นแค่2ครั้งถามว่าเกมนี้ สวัสดีครับ